เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเบียร์กวงในเกม Bleach Brave Souls นะครับผม อันนี้ก็อาจจะเป็น part แรกเนาะ เพราะว่าหลังจากที่หายไปนานเลย <laughs> ไม่ค่อยได้มีเวลาด้วยครับทำแล้วก็อย่างหนึ่งคือก็ไม่ได้เล่นเกม สไตล์แบบประมาณนี้ แล้วสักเท่าไหร่ นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดตู้กาชาหน่วยศูนย์นะครับ อันนี้คือมันเป็นคลิปเก่าแล้ว อืม แต่ว่าก็เพิ่งจะมา เพิ่งจะมาทำ เพิ่งจะมามีเวลาทำ อืม อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า จัดไป อือหือ คือตรงนี้เนี่ยผมจะอธิบายประมาณว่า ผมไม่ได้เปิดทั้งหมดนะ เปิดแค่ อ่า น่าจะเจ็ด เจ็ด step ใช่ปะ เจ็ด step หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม น่าจะเจ็ด step แหละ แล้วก็ เสียเพชรไปประมาณ อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับ และในส่วนของตัวละคร ห้า ดาวทั้งหมดนะครับ จะได้อยู่ที่ประมาณ หก ตัวนะครับ ก็จะเป็น โอ เอส หน่วยศูนย์นะครับ หนึ่งใบ แล้วก็ ฟูบิง อีก สอง แต่อันนี้ เอ่อ มันเป็นตัวภาคของ ฟูบิง นะครับ ที่ใช้ดาบในการเปลี่ยนอดีตเนาะ <laughs> ผมก็จำชื่อไม่ได้ <laughs> ว่ามันชื่อตัวอะไร แล้วก็กลุ่มไวเซิร์ชครับ ที่ใช้วิถีมาร ก็คืออ้วนๆใส่ชุดสีเขียวนี่แหละ ได้มาประมาณ สาม ใบ แล้วก็ตู้นิยายล่าสุดนะครับ ผมยังไม่ได้เปิดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปเปิดออกมาให้อีกทีนึง แล้วก็ตอนนี้ผมเก็บตั๋วกาชาสะสมได้ประมาณ ณ ปัจจุบันนะ ก็คือ สามร้อย ตั๋วนะครับ แต่ใจอยากจะเก็บได้ประมาณสัก ห้าร้อย แล้วค่อยมาเปิดทีเดียวเลย <laughs> แต่ว่ามันก็คงใช้เวลา ระยะหนึ่งอ่ะ น่าจะประมาณไม่เกินอาทิตย์หนึ่งแหละ โอเคครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ